เออ เออ จวดเด้อพี่น้องเด้อ เออ โอ๊ด จักมันไปอินหรือว่าจักมันไปคอ โอ้ จักมันเป็นอาหรับอาตื่นหรือบ่ฮู้ จักมันเป็นอินดอกหรือเป็นอินเดีย โอ๊ด ไปสิปะทะแล้วเด้อบัดเนี่ย อืม อ่า เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว อืม โอ๊ด พี่น้องเอ้ย ขอให้ให้แบบนี่แม่ เป็นผู้ชายให้แหน่จักหน่อยหนึ่งพุ่นน่ะ อืม จักหน่อยแล้วมันกระเพาะกระดอกกระเดียโดดเด้อ เออ ใครแน่หัวบ่สั่นงอกๆแงกๆเอาโลดอะ เออ อืม อ่า ผู้ถ่ายแบบจำเป็นน่ะนะ เออ ถ่ายแบบจำเป็น เออ จวดไปโลด <laughs> พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ย่างสวนเขาน่ะ เขาก็สิบ่เอิ้นเขาอันโบสถ์ติเหรอ เออ พู้นนะ อืม ก็สร้างมัน นั่นแหละ อ่า พี่น้องเอ้ย อีสันนั่นแหม <laughs> ธรรมดาน่ะพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็ เป็นสิปะทะน่ะเด้อพี่น้อง เป็นสิปะทะ เขาให้เฮ็ด อ่า คลิปตลกไปนำ เขาให้ทำคลิปตลกด้วยนะ ก็คือ ก็คือมันบ้า มันป่วง มันอีหยังข้างขอกก็คือ ธรรมดาแล้วเนาะ เอฟ ซี ขอมาเด้ ขอเพลงมาน่ะนะ เออ ขออันอีหยังก็เหรอ กระเทยนั่นนะ ฟาดไปแล้วเด้อ จักสิหัวขวนอีสันหรือว่าจักสิอีหยังข้างขอกอะนะ เออ คอยจวดอะนะ อืม ขอมาแล้วน่ะ ตอนแรกขอมาแบบอย่างนี้มันต้องถอนน่ะ เออ อย่างนี้มันต้องถอนน่ะ บอกไปแล้วเด้ บัดนี้ เออ ขอ YouTube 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 บัดนี้มันต้องถอนหน่อยพะนะ เออ เออ อยู่เฮ็ด YouTube แล้วบัดนี้ เออ เอฟ ซี เด้ขอมาน่ะ ขออะไรมาน่ะ จัดให้เนี่ย เออ สิว่างมาดได้จักหน่อย เพราะว่ามันรอ เออ คันบ่รอก็บ่ว่างมาดกระโดกกระเดียดอก เออ มาดมันน้อย มันขาดผู้ชาย ขาด ขาดความเป็นชายหน่อยนึง เออ มาดหลายๆน่ะ อ่า ความเป็นชายมันมาเยอะหน่อยหนึ่ง เออ หะละ พยายามแบบว่า อืม แขกมันล้วงกระเป๋าบ้างหรือเปล่าเนี่ย เออ ส่วนมากมันจะใส่แบบว่ารวดเร็วไปเลยนะ เออ หะละ ย่างแบบนี้นะ ย่านแต่เขาเรียกตำรวจมันเรียกตั้งแต่ตรวจตมเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คันใส่จังซี่น่ะ พาสปอร์ตมันเป็นนสเด้ แล้วแถมมันเป็นคนไทยอีกนะ เออ คนนอร์เวย์เออ ฉันใช้พาสปอร์ตนอร์เวย์นะ นอร์เวย์ไม่ได้โพกหัวได้วะน่ะคันโพกหัวลงนี้ลงเครื่องน่ะ เช็คพาสปอร์ตตรวจตรวจคนเข้าเมืองหน่อยสิพูดน่ะ ตึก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 เออ วอหนึ่งเรียกวอสองนั่นมาเอายายป่วงนี่ หรือว่านายป่วงนี่ ไปเคลียร์นี้สงบสติอารมณ์นี้ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ คุณแล้ว เออ อันเด้เออใครแน่บ่ได้เดินทางออกนอกประเทศอ่ะ โอ้ เป็นหยังก็สร้างมาเถอะพี่น้อง แต่ละขั้นละตอนนะเออ เขาให้เอ่อให้ ให้แบบคลิปเอ่อกระเทยตลก สิปะทะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเออ เพื่อเงิน เก็บเงินซื้อแพมเพิร์สให้ลูกอ่ะเออ หันละ สิอดที่ทนเอาดอก เออ เขาให้เป็นอะไรก็เป็นพูดนะ โอ๊ดมือเนี่ยพี่น้องพูดนะโอ๊ดยางไปมอหลายก็ไฟตกด้วยปะเนี่ยขนาดไฟมันยังปฏิเสธแล้วอย่าโมกูหลายพูดนะมันสิไม่โทรศัพท์พูดแล้ว โอ๊ดเงือดไหลจะตกเด้อไฟเด้อ เร่งขึ้นอีกหน่อยนึงก่อนพูดนะ ไปมอมันนะเมื่อกี้นะไฟตกเลยพูดนะโอ้โห ก็สีโซ่หัวในจังหน่อยพูดนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดลงโงกหรือว่าอันไข่แดงไข่แดงต้มสุกแล้วก็บ่ได้บุเออ โอ้โห เอาบังเอาบังนะซื้อโรตีบ่ต้องใส่ไข่สองหน่วยนะเด้อ มีไข่อยู่นี่แล้วนะหน่วยบักไงบักไงเอาโลดพูดนะ โอ้ผมก็โผล่ออกมานี่แหม่พี่น้องเอิดเฮ็ดเอาเองเด้อนะเออบ่แม่นผมดอกอันนี้ของมัน พูดนะสร้างมัน จำเป็นเออ คันบ่จำเป็นก็บ่ได้เฮ็ดดอก ไฟมันก็ตกกระโดกกระเดียเด้อแบตเตอรี่ใกล้สิเบิดแล้วลืมเอาที่ชาร์จมาอยู่พูดน่ะยีบงเขาเฮ็ดงานพูดน่ะ อ่าสายมันสั้น เออก็เลยบ่ได้เอามาหั่นล่ะ ถ้าแบตเตอรี่มันเริ่มหมดแล้วมันไฟมันจะตกลงตกลงตกลงเป๊ะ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 พูดแล้วเออ โอ้พี่น้องรอเด้อ พูดนะ โอ้เงินเจ้าของเราเด้อบัดเนี่ยเออ เออก็สร้างมันเถอะอืม จักอาแขกจักอาบัง จักอาประจดประเจ้อเออก็สร้างมันอ่าไม่มีอะไรมากหรอกพี่น้อง เขาให้ให้แบบช่วงนี้ก็บ่รู้ว่ามันสิให้โดนก็ดอกกระเดียเด้อ ช่วงวัยนวดนี่นะแหมเมื่อใดก็ให้นวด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 เอาพอดอ มื้อนี้บางแหน่จังน้อยนวดอะนะอืม เมื่อวานนี้เข็มแดหน่อยนึงตอนแรกมันให้เฮ็ดดำปีบ่ได้พี่น้อง เออบัดนี้ดำปีแล้วเป็นตาย้านเจ้าของนะบัดเนี่ยเออ เอาประมาณนี้ล่ะเอาแบบว่าโกนแล้วมันเป็นตอกำลัง โกนมือนึงสองมือน่ะมันกำลังเป็นตอกำลังโพน่ะนะเออ เอาประมาณนี้แหละ มันสิดัง บ่นั่นหลายคันดำหลายมันหลอก อืมมันหลอกมันร้อน อืม อันนี้มันก็ธรรมดาแหละปานนี้ก็ยังว่าเออ เอฟ ซี อั่น ถามมาสิปะทะเอากระดอกกระเดียเอาโลดเออ เพื่อเงิน เพื่อเงินพี่น้อง เพื่อเงินก็ทำไปหั่นละพู้นนะ โอ๊ย ต่อไปก็สิได้กินพิซซ่า กินพิซซ่ามื้อเดียวหนึ่งเด้อ เป็นแขกเป็นอาบังเป็นอินโดอินเดียแดงแล้วเด้อบัดเนี่ยอืม ไคแน่กินไปครึ่งถาดน่ะนะคันกินเบิดถาดมันสิกระดอกกระเดี่ยวโลดเด้อเออ พู้นน่ะโอ้ มาดกินพิซซ่ามื้อนี้ เอิ้ดเงิดหลายเจ้าของน่ะกินแต่แป้งอะกลายเป็นอินเดียหรือกลายเป็นแขกบ่รู้ แขกก็แขกขาวเด้อบัดเนี่ย ว่าสิใส่สีดำก็ย้านมันบ่เข้ากัน ก็เลยใส่สีขาวไปโลด มันแขกขาวเด้อนะพี่น้องเพราะมันบ่มีสีดำนอกจากแว่นตาอย่างเดียวกับนาฬิกา นอกนั้นขาว เออ ก็เลยเอาอันป่วงนี่มาตัดซื่อๆเนี่ยพอให้มันเข้ากันหน่อยนึง สั้นแล้วมันสิขาวโพดขาวโพแล้ว เออ เฮ็ดงานมื้อเว็นน่ะเฮ็ดงาน มื้อคืนมาถ่ายแบบ อืมเขาให้ทำอะไรก็ทำนะช่วงนี้น่ะ ช่วงอ่า น้ำขึ้นน่ะฟ้าวตักคันน้ำมันแห้งแล้วมันก็สิมีแต่ขี้ตม เออ มีแต่ขี้ตม หั่นล่ะ เออ เพราะฉะนั้นเรารีบตักมันโลด อ่า อีสานสิตัดคลิปแหน่จักหน่อยเด้อสิบ่เอาไว้ยาวดอกมื้อเนี่ย